สวัสดีครับ วันนี้nara asset นะครับนำท่านมาชมที่ดินหนึ่งแปลงนะครับ ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ 3 ไร่ 358.7 ตารางวา ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 9 บ้านนาแฝก ตำบลนาเตย อำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงา เจ้าของเสนอขายไว้ที่ราคา 7,790,000 บาทถ้วนนะครับ หรือเฉลี่ยเป็นไร่แล้วตกราคาไร่ละ 2 ล้านบาทนะครับ ที่ดินแปลงนี้มีหน้ากว้าง 80 เมตรนะครับ มีความลึกโดยประมาณ 78 เมตรนะครับ ตัวที่ดินนะครับตั้งอยู่บนเนินเขานะครับ เหมาะสำหรับนะครับการพักอยู่อาศัยโดยข้างๆที่ดินนะครับ มีหมู่บ้านของชาวต่างชาตินะครับ สร้างอยู่จำนวน 5 หลังนะครับ และในระยะใกล้เคียงกันก็มีชาวต่างชาติพักอยู่อีกหลายหลังเช่นกันนะครับ ตัวที่ดินห่างจากถนนเพชรเกษมนะครับ 1.5 กิโลเมตร ห่างทะเลบ่อดาน 6 กิโลเมตร ห่างสนามบินนานาชาติภูเก็ต 35 กิโลเมตร ท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อnara asset ได้ที่เบอร์โทร 080-288-2000 นะครับ นาราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้าชม และฝากทุกท่านช่วยกดติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ